สวัสดีค่ะ พบกับเมย์อีกครั้งนะคะ ในรายการถึงไหนถึงกันค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปบุกลุยเล่นให้มันหลุดโลกกันไปเลยค่ะ และในวันนี้นะคะ เมย์พาท่านผู้ชมมาบุกกันที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ตอนนี้เมย์ก็อยู่ที่ปาริโอเขาใหญ่นะคะ ที่ปาริโอนี่นะคะ ก็คือเป็นสถาปัตยกรรมสไตล์อิตาลีนะคะ มีสถานที่ช้อปปิ้งให้จับจ่ายใช้สอย แล้วก็เป็นร้านอาหาร เป็นร้านจิบกาแฟชิลๆสถานที่ที่นี่เนี่ยเข้ากับบรรยากาศของเขาใหญ่มากๆเลยค่ะ ข้างในจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูบรรยากาศกันเลยค่ะ
จากกรุงเทพใช้ถนนมิตรภาพมุ่งหน้าอำเภอปากช่องแล้วเลี้ยวขวาเข้าถนนธนรัตน์ ปาลิโอตั้งอยู่กิโลเมตรที่ 17
It seems like only yesterday you were
ชื่อของปาลิโอเนี่ยมาจากเทศกาลแข่งม้าที่โด่งดังของเมืองเซียนาประเทศอิตาลี และอาคารยังถูกออกแบบให้เป็นถนนคนเดิน หรือสถาปัตยกรรมยุโรปโบราณ ให้อารมณ์เสมือนว่าเราอยู่ที่อิตาลีจริงๆเลยล่ะค่ะ
And I'm glad to close the door because you know I love you. Because you know I love you. So far it's been so good and it seems
Keep in memory at Palio สวยนะ มกเหล็ก รักออกแบบไม่ได้ แต่แอบบอกได้ด้วยโปสการ์ดใบนี้ เสี่ยวว่า ส่ง ได้ drink half cup ก็คือกินครึ่งแก้วประมาณนี้ เอาไหมดิวไหมดิวค่ะน่ารักอยากได้
As long as I've got you, then we can be together and forever, just you and me. Well, that's well. Once upon a time.
ใช่ไหม
นี่
สองอันปะ
ได้จ้ะ
ลองทำได้
อ๋อตอนขึ้นจะขึ้นยากเดี๋ยวให้หมุน
เพราะมันขึ้นยากนะ
I guess you didn't care, and I guess I liked that. And when I felt
พอแล้ว ดูดิ ใหญ่มาก อ๋อ พี่อันนี้ใส่ไว้เพื่ออะไรคะ
มันหยดใส่มือครับ
อ๋อ กันมันโยดใครจ่ายตังค์
And he's long gone when he's
ไม่รู้ และที่ที่2นะคะที่เมย์พาท่านผู้ชมมาในวันนี้ก็คือ The Chocolate Factory นะคะ ที่นี่นะคะเป็นร้านบรรยากาศชิลๆสบายๆนะคะ ที่เห็นทั้งสภาพแวดล้อมที่เป็นภูเขาแล้วก็ต้นไม้ด้วย ร้านนี้นะคะก็จะมีเป็นชากาแฟแล้วก็มีเบเกอรี่มีเค้กคือเน้นช็อกโกแลตเป็นหลัก แล้วก็จะมีพวกอาหารที่เป็นพวกอาหารฟิวชั่นแล้วก็อาหารไทยด้วยค่ะ บรรยากาศข้างในจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
For the first time, you made a rebel of a careless man's careful daughter. You are the best. Sunday morning rain is
จากปาริโอให้ กลับรถใช้ถนนธนรัตน์เหมือนเดิมร้านตั้งอยู่กิโลเมตรที่ 11
still some covers
คอนเซปต์ของร้านก็คือเป็นโรงงานทำช็อกโกแลตนะคะ โดยที่เราเนี่ยสามารถเห็นการทำสดๆผ่านกระจกได้เลยค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่นะคะคือช็อกโกแลตที่ผลิตสดใหม่วันต่อวันนะคะ
the more that I'm in. But things just get so crazy, living life gets hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it would lead me back to you. That someday it would lead me back to you. That may be all I need, and darkness is all I see. Come on, let you bones with me, driving through on Sunday morning, and I never want to leave.
โอ้โห ร้านน่ารักมาก แล้วบรรยากาศก็ดีมาก อดใจไม่ไหวแล้ว เอาละค่ะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตไปรับประทานเค้กเพื่อการเป็นการเพิ่มพลัง ก่อนที่เราจะไปต่อกันในที่ที่ 3 ของวันนี้นะคะ เมย์จะพาไปเล่นที่ไหนนั้น เราติดตามค่ะ
Back and forth we sway like branches in a storm. Change the weather, still together, well it ends. That may be all I need. And darkness is all I see.
ค่ะหลังจากที่เมย์พาท่านผู้ชมนะคะ ไปนั่งทานอาหารแล้วก็ดื่มชาดื่มกาแฟแบบชิลๆกันมาแล้ว ก็ถึงตอนที่เราจะต้องลุยกิจกรรมกันแล้วนั่นก็คือที่ที่ 3 ในวันนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเขาใหญ่สปีดคาร์ทค่ะ เป็นสนามโกคาร์ทที่มาประลองความมันกัน พร้อมหรือยังคะเมย์พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ จากเดอะช็อกโกแลตตรงมาประมาณ 1 กิโลเมตร ก็จะเห็นเขาใหญ่สปีดคาร์ทอยู่ทางขวามือค่ะ ก่อนที่เราจะลงไปเล่นนะคะ เราต้องเลือกอุปกรณ์ที่ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุก่อนก็คือหมวกกันน็อกนะคะแล้วที่นี่ดีมาก เพราะว่าหมวกกันน็อกเนี่ยมีอันนี้ด้วยหมวกกันชื้นไปเลือกหมวกกันน็อกกันดีกว่า คือหมวกกันน็อกที่นี่นะคะ จะมีเป็นไซส์อันนี้ก็คือจะเป็นของเด็กของเด็กจะเป็นไซส์เล็กเนาะแล้วก็อันนี้คือไซส์แบบผู้ใหญ่ปกติ ในช่วงกิจกรรมเราต้องมีแขกรับเชิญนะคะ แล้วนี่ก็คือคุณหมักนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ หมักก็จะมาร่วมเล่นโกคาร์ทกับเราในวันนี้นะคะ โอเคอ่ะใส่หมวก
That ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls.
Them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin'.
ความจริงนอกจากหมวกกันน็อกแล้วนะคะ อุปกรณ์ป้องกันความปลอดภัยของเขายังมีเป็น ชุดด้วย เป็นชุดแบบนี้
Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah.
I'm gonna pop some tags. Only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Nah, walk into the club like, what up? I got a big cock. I'm just pumped. I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty. The people like, that's a cold ass homie. Rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, except my gator shoes. Those are green, draped in a leopard mink. Girl standing next to me. Probably should have washed this. Smells like R. Kelly sheets. But shit, it was 99 cents. I get copping it, washing it. About to go and get some compliments. Passing up on those moccasins. Someone else has been walking in bummy and grungy fucking man. I'm stunting and flossing and saving my money, and I'm hella happy that's a bargain, bitch. I'ma take your grandpa style. I'ma take your grandpa style. No, for real. Ask your grandpa, can I have his hand-me-down? Your Lord
สนุกมาก เมื่อกี้ขึ้นมาแบบขาสั่นแล้วเป็นไงบ้างสำหรับที่เมย์พามาเล่นที่เขาใหญ่ Speed Kart ในวันนี้
ก็สนุกมากมันมาก เพราะว่านี่เป็นแบบเป็นเพ้อสนุกมาก เพราะว่านี่แบบเป็นคนชอบความเร็วชอบขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนที่ชอบขับรถแบบแนะนำเลยแบบเนี้ยมันมากจริง
3ที่ที่เมย์พาท่านผู้ชมมาบุกลุยเล่นกันในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่าจากการที่ ไปบุกร้านอาหาร ร้านกาแฟชิลๆน่ารักน่ารักแล้วก็จะไปลุยกันวันนี้เราก็ไปลุยกันที่ปาริโอเนาะแล้วก็มาจบกันที่การเล่นที่เขาใหญ่โกคาร์ทค่ะ ก็สำหรับวันนี้เราก็เหนื่อยกันมากแล้วเนาะหลังจากที่แบบไปทำกิจกรรมอะไรกันมามากมาย
ใช่แต่ว่ารู้สึกว่าคุ้มค่ามาก
และสำหรับวันนี้นะคะ เมย์และหมากก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คราวหน้ารับรองว่าต้องบุกลุยเล่นให้มันหลุดโลกแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ
I'm at the Goodwill, you can find me in the. I'm not stuck on searching in the section. Your grandma, your auntie, your mama, your mammy. I'll take those flannel zebra jammies secondhand and rock that motherfucker. The built-in onesie with the socks on that motherfucker. I hit the party and they stop in that motherfucker. They be like, oh, that Gucci, that's hella tight. I'm like, yo, that's $50.